เรียนชั้นป .1 ทุกคนนะครับ มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะเรียนเรื่องการบวกจำนวน 3จำนวนนะเราเคยบวกมาแล้ว 2จำนวนใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการนับต่อการบวกด้วยเส้น แต่วันนี้เราจะมา เรียน การบวก 3จำนวนกันนะครับ โดยหลักๆเราจะใช้ เมื่อที่เราเรียนเมื่อครั้งที่แล้วคือการ บวกให้ได้10มาดูกันว่าใช้ไงนะครับ นี่อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ครับ ครูมีให้2ตัวอย่างนะครับ บอกว่าอันแรกครูบอกว่าให้บวก2จำนวนให้ได้10ก่อนใช่ไหมครับ เราจะบวกเลข3จำนวนใช่ไหมครับ1 2 3แบบนี้ใช่ไหม นะครับเราก็มาดูว่าอะไรบวกกันได้10ครับ เทคนิคของครูคืออะไรรู้ไหมครับครูจะดูเลขตัวมาก พอเลขเราดูเลขตัวมากปุ๊บเราก็จะนับทำไมครับนับน้อยลงนั่นเองใช่ไหมครับอย่าง7บวกอะไรได้10เดี๋ยวครูบอกก่อนดีกว่านะครับเลขมีอะไรบ้างที่บวกกันได้10ครับ1บวกกับ9ใช่ไหมครับ2บวกกับ8 3บวกกับ7 4บวกกับ6แล้วก็5บวกกับ5ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนจำตรงนี้ได้นะครับนักเรียนจะบวกไวมากเลยเพราะฉะนั้นเห็นไหมอะไรบวกกันได้10ครับ7บวกกับ3ใช่ไหมครับเราก็เขียนไปก่อนเลยครับ10ใช่ไหมครับและอีกตัวหนึ่งเหลือตัวอะไรครับคือเลข4นั่นเองเพราะฉะนั้น10บวกกับ4เป็นเท่าไหร่ครับ14นั่นเองใช่ไหมครับก็เอาสามารถเอาเลข4ที่อยู่หลักหน่วยมาแทนเลข0ในหลักหน่วยได้ เลยใช่ไหมครับถ้าใครไม่แน่ใจก็ใช้วิธีทำไมครับนับต่อนะครับเอาชูมา4นิ้ว10เป็น11 12 13 14แล้วแต่ใครถนัดนะครับ ตัวอย่างที่2ใช่ไหมครับ2บวก5บวก8อะไรมันรวมกันได้10ครับ เก่งมากครับ2กับ8ใช่ไหมครับรวมกันได้เท่าไหร่10และเหลือเลขอะไรครับเลข5นั่นเองนะครับ10บวก5เท่าไหร่ครับชูมา5นิ้ว1 2 3 4 5 11 12 13 14แล้วก็15นะครับ นี่คือ การบวกให้ได้10อีกสักตัวอย่างก็ได้ นะครับสักตัวอย่างหนึ่ง 4บวก5บวก6อะไรรวมกันได้10ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากครับคือ4กับ6ใช่ไหมครับก็เขียนไว้10แล้วเหลือเลขอะไรครับเลข5ใช่ไหมครับเราสามารถเอาหลักหน่วยมาแทน เลข0ได้เลยก็จะเป็น15นั่นเองนะครับ แต่มีแต่นะครับ ถ้า ไม่มีเลขที่ รวมกันแล้วได้10ล่ะ ง่ายๆครับก็คือจับคู่ก่อนครับ จับคู่ก่อน2จำนวน นะครับ จะเอาจำนวนไหนก็ได้ครับ การบวกเนี่ยไม่ว่าจะตำแหน่งไหนบวกกันมันก็จะเท่าเดิมนะครับเดี๋ยวคาบต่อไปเราจะเรียนการลบมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ อย่างตัวอย่างที่1เราจะเอาข้างหน้าเลยก็ได้ครับ7บวกกับ2ก่อนเลย เป็นเท่าไหร่ครับ7แล้วชูมา2นิ้ว8แล้วก็9เราก็ใส่เลขอะไรไว้ครับ9ใช่ไหมครับ แล้วเหลือเลขอะไรครับเลข7นะครับเราจากนั้นเราก็เอา9กับ7มาทำไมบวกกันนะครับ ที่ครูบอกครั้งที่แล้ว ถ้าเราจะบวกให้เราเริ่มจากตัวเลขไหนครับตัวเลขที่มากกว่า9หรือ7อะไรมากกว่าครับ9มากกว่าเพราะนั้นชูมากี่นิ้วครับ7นิ้วนี่คือมือ1 2 3 4 5พอไหมครับไม่พอต้องเพิ่มอีก2 1 2จากนั้นนับต่อครับ9ก็เป็น10 11 12 13 14 15 16เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ16นั่นเองนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่2 3บวก5บวก9นะครับ อันนี้ครูแอบบอกเทคนิคอีกเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเอา3บวกกับ5ใช่ไหมครับแล้วเรามาบวกกับ9อีกทีมันจะกลายเป็นตัวเลขที่มันทำไมครับ ตัวเลขที่เยอะบวกกับตัวเลขที่เยอะใช่ไหมครับ เทคนิคของครูคือให้บวกตัวเลขที่เยอะรวมกันไปก่อนนี่อย่างตัวนี้9บวกกับ5อย่างครูจะเอา9บวกกับ5ใช่ไหมครับ9บวกกับ5ก่อน ชูมา5นิ้ว1 2 3 4 5นับต่อจาก9ครับ9ก็เป็น10 11 12 13 14ใช่ไหมครับแล้วเหลือตัวเลขอะไรครับเลข3ใช่ไหมครับเราก็เอามาบวกกับ3เห็นไหมครับ เราจะนับน้อยทันทีเลยครับจาก14ก็เป็น15 16 17ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราตัวอย่างเดิมนะครับ3ตัวอย่างที่2นะบวก5บวก9ใช่ไหมครับ ถ้าเรา3บวกกับ5ก่อนได้ไหมก็ได้ใช่ไหมครับอย่าง5บวกกับ3หรือ3บวกกับ5ชูมา3นิ้ว1 2 3นับต่อจาก5ครับเป็น6 7 8ใช่ไหมครับ8ก็จะเหลืออีกตัวหนึ่งคือ9ก็8บวกกับ9ใช่ไหมครับเห็นไหมครับเราทำไมเลยนับเยอะใช่ไหมครับ คำตอบคือ17เท่ากันแต่ว่าเราทำไมมากกว่าเดิมครับนับมากกว่าเดิม ถ้าเราเอาตัวมากบวกกันก่อนเราจะทำไมครับนับ น้อยลงนั่นเองนะครับนี่คือเทคนิคของครูนะครับลองเอาไปใช้กันได้นะครับ สรุปง่ายๆเลยคือการบวกเลข3จำนวนนะครับ ถ้า มีจำนวนที่บวกกันแล้วได้10ให้บวกจำนวนนั้นก่อนนะครับถ้ามี3จำนวนเราต้องบวกกี่จำนวนก่อนครับ2จำนวนก่อนนะครับถ้ามีรวมกันได้10ให้ เอาไปรวมให้ได้10ก่อนแต่ถ้าไม่มีจริงก็ให้จับคู่2จำนวนก่อนแล้วค่อยบวกอีก1จำนวนนะครับ นี่คือการบวกเลข3จำนวนนะครับ ต่อไปเป็น งานนะครับหน้า130กับหน้าถึงหน้า132นะครับ ก็ หน้า130เนี่ยจะเป็นการบวกให้ได้10ก่อนนะครับ หน้า131นี่จะเป็นการบวก2จำนวนแต่จะไม่ได้10นะครับแต่บางอันอาจจะได้10ก็ได้ให้นักเรียนไปสังเกตเอาเองนะครับจะมีเลข2จำนวนแทรกมาด้วย ค่อยๆคิดนะครับ และ หน้า132นี่นะครับ เขาให้โยงเส้นครับเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะครับให้เราบวกก่อน3บวก7บวก1เท่ากับเท่าไหร่ครับ3บวกกับ7เป็น10บวกกับ1ก็เท่ากับ11นั่นเองนะครับ ให้เราหาครับฝั่งนี้ครับนี่ฝั่ง สีเทากับฝั่งสีส้มฝั่งสีส้มเนี่ยได้11ครับ10บวกกับ1เท่ากับ11และเราโยงเส้นเลยครับปึ๊บเห็นไหมครับมันผ่านตัวไหนครับ ผ่านตัว A เห็นไหมครับ11ผ่าน11ไม่ใช่ตัว A สิสระ A นะครับสระ A นะครับเพราะฉะนั้นเห็นแล้วเรามาดูช่องครับ11อยู่ไหนครับอยู่นี่มันผ่านสระ A แล้วก็เอาสระ A มา ใส่นะครับ ทำจนครบแล้วเรามาดูกันว่าเป็นคำว่าอะไรนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนส่ง คุณครูประจำวิชานะครับป.1/1 ป.1/2 ส่งครูวัฒนานะครับป.1/3 ส่งครูวันวิสานะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ